สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พากษ์ ก่อน เกมวันนี้ขอนำผู้ชมมาดูแบบจำลองเกมฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย รอบ 4 ทีมเป็นการพบกันระหว่าง ฝรั่งเศสอดีตแชมป์โลก 2 สมัยและแชมป์เก่าล่าสุดเมื่อปี 2018 ต้องมาเจอกับโมร็อกโก ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายนะครับ เกมนี้จะแข่งกันจริงๆในสนามอัลเบสเตเดียมครับในวันพุธที่ 14 นะครับ เช้าตรู่ก็คือวันพฤหัสที่ 15 ในเวลาบ้านไทย 2 นาฬิกา เชิญไปติดตามรับชมกันที่ช่องฟรีทีวีอย่าง 31 ช่องวันนะครับ แล้วก็ทาง True Sport 2 อดีตแชมป์โลก 2 สมัยอย่างฝรั่งเศสครับ นัดรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นเฉือนชนะอย่างสิงโตคำรามอังกฤษมา 2-1 ครับ ยังรอดครับสำหรับรอบ 8 ทีมสำหรับโมร็อกโกเนี่ยครับ ใครๆก็ว่าเป็นม้ามืด แต่จริงๆแล้วฟุตบอลโลกในครั้งนี้เขายังไม่แพ้กันเลยนะครับ รอบ 8 ทีมก็เฉือนชนะโปรตุเกส 1-0 ครับ มาดู 11 รายชื่อผู้เล่นของฝรั่งเศสที่คาดว่าจะลงในระบบ 4-2-3-1 ครับ มีผู้รักษาประตูอย่างฮูโกโยริสครับ เอร์นันเดส เอบาเบโก วารา แล้วก็กุนเด กองกลาง 2 ตัวมีโรบิออนแล้วก็ชูอามินีสามประสานแดนหน้าครับ เอ็มบัปเป้ กริสมัน อุสมัน เดมเบเล่ หน้าเป้าให้แก่อุลิวิเย ชิรู ยังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับสำหรับอุลิเย ชิรูครับ ส่วนทางด้านโมร็อกโก 11 ผู้เล่นตัวจริงจะเป็นใครบ้างมาดูกันครับ ในระบบ 4-3-3 วันนี้ผู้รักษาประตูได้แก่บูโน่ครับ อัลชลารับ อัลติอัต อัลลา ซาอิส เอลยามิก คาริมี อามาลา อามารัต แล้วก็โอนาฮี ไม่มีฮากิมซิยับมีบูฟาวเอ็นยอจซี่ครับ แล้วก็มูเนีย น่าจะเป็นได้รับอาการบาดเจ็บครับ แต่แบบเป็นคือจำลองเท่านั้นครับ เกมจริงๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมคิดว่าน่าจะมีฮาคิมซิเยกนะครับ โมร็อกโก ตัวเด่นครับ เกมจะเริ่มจากขวาไปซ้ายครับ ของโมร็อกโกเคลียร์เริ่มเกมก่อนครับ สวมชุดขาวส่วนฝรั่งเศสสวมชุดสีน้ำเงินครับ ฟุตบอลโลกรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ จะแข่งขันจริงๆกันในค่ำคืนวันที่ 14 ครับ 15 ในบ้านไทยเช้าตรู่ในเวลาตี 2ครับ จะไปติดตามรับชมที่ช่อง 31 นะครับ ช่องวันแล้วก็ True Sport นะครับ True Sport 2 เกมเริ่มกันต่อดูที่เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้เลี้ยงทำทางมาคนเดียวเดียวยังให้ใครไม่ได้นอกจากข้างขวาเดมเบเล่เดมเบเล่ข้างหน้ายังไม่มีเดมเบเล่ย้อนให้กับกริสมันตอกส้นให้กับชิรู 1-0 ทันทีครับโอ้โห เกมลุกของเขานั้นสุดยอดจริงๆครับ โอ้โหนี่นะครับเป็นที่น่าจับตามองครับทั้งชิรูเอ็มบัปเป้กริสมันโอ้โห ประสานงานกันได้อย่างลงตัวครับดูครับเกมเริ่มจากเอ็มบัปเป้ปาดขวาไปที่เดมเบเล่แล้วเขาตอกส้นมาโอ้โห กดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับหายเลยลูกนี้ดูครับชิรูบอลเด้งเป็นใจด้วยครับหมดสิทธิ์สำหรับบูโน่ครับ 1-0 ครับฝรั่งเศสขึ้นนำโมร็อกโกครับ รอบ4ทีมสุดท้ายครับ เริ่มกันใหม่ครับโมร็อกโก โอ้โห เกมรับวันนี้โดนไปก่อนนะครับ มามืด โอ้โห แต่เขายังไม่แพ้กันนะครับสำหรับฟุตบอลโลกครั้งนี้ เสมอในกลุ่มก็คือโครเอเชียแล้วมาดูก่อนเอเจนซี่โอ้โห โอ้โหตีไข่แตกไม่ทับควันครับโอ้โห ภาพยังไม่จบเลยครับ แต่จบสกอร์ไปแล้วครับดูครับจังหวะภาพช้าแทงโอ้โหยูเซฟเอเจนซี่โอ้โห ไม่มีใครครับได้เดียว 1-1 ครับโมร็อกโกตีไข่แตกกันได้ครับ ใช้เวลาแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับ โอ้โหเกมสนุกนะครับคันนี้ โรเบิร์ต เอ็มบัปเป้ครับเริ่มกันใหม่ครับฝรั่งเศสโอ้10 นาที2ประตูครับเป็นไปได้ครับ โรเบิร์ต ยังให้ใกล้ๆที่โอ้ยกข้ามมาสวยครับเออร์นันเดสโรเบิร์ต จิรูโอ้โหติดบล็อกอยู่ชิรูยังได้อยู่ ชูอามินี่เข้ากลางมาที่เดเบเล่ 1-2 ครับชิรูพยายามจะพาบอลขึ้นไปครับ โมร็อกโกจะได้สวนครับเอลเยเนซี่มูเนียได้โอกาสลงแทนของ ฮากิมซีเย็กนะครับกริสมันย้อนมาที่ชูอามินี่ทางซ้ายไปที่เอ็มบัปเป้ 1-2 กับโรบิออตแทงจะให้ตรงกลางแล้วก็คริสมัน พยายามแบบเบิ้ลเร็วครับ15 นาทีแรกยัง 1-1 อยู่ครับ ขู่ต่อ <laughs> ฟาดมาที่กริสมันครับให้ที่ชิลูกริสมันปั่น <laughs> ยัง ไม่พ้นโบโน่ครับ หมดยาวมาขึ้นหน้าก่อนครับ ดูดบอลลงสวยครับให้ที่ชูอามินี่กับโรบิออตใกล้ๆกันครับ ชิลูให้กับเดเบเล่ได้เดียวเดียวทรนงโอ้โห แต่ยังติดบล็อกโบโน่ครับโอ้โห โอกาสดุดเดียวนะครับ เดมเบเล่แต่ยังไม่ผ่านมือของโบโน่ครับ เปิดมุมของฝรั่งเศสโดยเอ็มบัปเป้ครับนาทีที่ 19ครับ เปิดเข้ามาข้างหน้าได้มงหนึ่งยังติดซาอิสออกไปก่อนครับยังไม่ปลอดภัยชูอามินี่ครับ เข้าซ้ายชูอามินี่โหโดนบล็อกสนิทนะครับยังได้ที่เอ็มบัปเป้แล้วก็กริสมันชีลูโอ้โหแกะได้ไหมฮาคิมิโอ้โดนชีลูว่าเบียดแล้วกริสมันกับเอ็มบัปเป้ย้อนไปที่ชีรูตอกมาเอ็มบัปเป้เข้าขวายังไม่ได้ครับโอ้โห ฮาคิมิหลุม2โอ้โดนเบียดมาครับกริสมันให้กับเอ็มบัปเป้ยิงฮุกติดโอ้โห ยังไม่ได้ครับของฝรั่งเศสโดยเอ็มบัปเป้ติดบูโน่อยู่ บอลยังอยู่ที่ฝรั่งเศสต่อเนื่องครับตอนนี้ครับ บุกหนักเลยครับ กุนเด้อยู่ที่กริสมันตอกมาที่เดมเบเล่กับจีรูทางขวามีจีรูตอกเข้ากลางที่กริสมันโอ้โห <laughs> ยังไม่ได้ครับประตูที่2ของฝรั่งเศสหวดยาวมาข้างหน้าก่อนครับ เก็บบอลก็ไม่ได้ครับโอ้โหติดชวามินี่ครับ โรเบิร์ต ให้กับเดมเบเล่พยายามจะปาดเร็วครับชิลู ยังไม่ได้ครับชวามินี่โรเบิร์ตกับกริสมันเข้าขวายังไม่ได้อีกครั้งโอ้ ออกไปแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของฝรั่งเศสครับโอ้โห เซฟได้หลายจังหวะแล้วครับจังหวะนี้ด้วยขวาของกริสมันครับ ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูอย่างโบโน่ครับ 1-1 ครับ ฝรั่งเศสกับโมร็อกโกครับ30 นาทีแรกนั้นผ่านไปแล้ว จะเล่นสั้นกันหรือเปล่าครับที่มุมมีเดมเบเล่กับกริสมันครับกริสมันเล่นสั้นๆกับเดมเบเล่ล็อกเข้าซ้าย ให้ที่เอ็มบัปเป้ปาดมาที่กริสมันเข้าซ้ายมีโอกาสยิงติดบล็อกอยู่โอ้โห ชวามินี่ยิงติดแดงอยู่ อามาลายังไม่มีเพื่อนหาเพื่อนอยู่ย้อนมาให้กับเอไนซิลี่ อามาลา โอ้มาที่มูเนียโอ้โดนสไลด์หนอนครับโดยโรเบิร์ตกริสมันทางซ้ายก็มีขวาก็มีเอ็มบัปเป้โอ้โหติดบล็อก ยามิก พยายามดึงช้ามาครับเอเนซิลี่ มูเนีย พามาขึ้นหน้ามูเนียหงติดเอ็มบัปเป้เคลียร์มาก่อนครับ ชิลูปาดมาที่กริสมันข้างหน้ามีเอ็มบัปเป้วิ่งโหให้ ไม่ถึงครับ บอลมาที่โมร็อกโกบ้างครับ เอ็นเนซิลี่ปาดมาทางขวาเอาบอลลงได้มูเนีย มาที่ โอนาฮีแล้วก็เอเนซิลี่เล่าซ้ายอีกทีนึงติดบล็อกอยู่ชูอามินี่แก้วมาครับ5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับยัง 1-1 จีรูให้กับเอ็มบัปเป้มีพื้นที่มีเวลาข้างหน้ายังไม่มีเพื่อนแต่วิ่งทำทางมาก่อนโอ้ความเร็วได้เปรียบความเร็วนะครับของเอ็มบัปเป้ให้ตรงกลางมาติด ยามิกหวดมาก่อนครับ บอลอยู่ที่วาลานเก็บได้ครับชูอามินี่ ให้กับกริสมันยังไม่ถึงครับแหม่3 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกครับ มูโน่หวักมาก่อนอารามา บูฟาว กว่าจะได้พูดถึงของบูฟาวครับหายเลยครับทางซ้ายของโมร็อกโกครับบอลอยู่ที่เดมเบเล่ให้กับชิลูปาดมาทางที่เดมเบเล่นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ทดเวลาแค่นาทีเดียวเดมเบเล่ให้เพื่อนที่กริสมันเข้าซ้ายยกเข้าขวา ส่วนมินี่ให้กับชิรูมุงติดบล็อกอยู่โอ้โหเซฟ แล้วก็ ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมแรกครึ่งแรกฟุตบอลโลกรอบ4ทีมสุดท้ายครับ ระหว่างฝรั่งเศสกับโมร็อกโกครับยังเสมอกันที่1-1ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับครึ่งหลังกลับมารับชมเกมกันต่อครับ กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับเกมฟุตบอลโลกรอบ 4 ทีมสุดท้าย 2022 ที่กาตาร์ครับเป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศส แชมป์เก่าและ รอง อดีตแชมป์โลก 2 สมัยนะครับขออภัยครับ เจอกับโมร็อกโกครับ ที่ใครๆที่คิดว่าเป็นม้ามืดครับ แต่ไม่มืดอย่างที่ม้าครับโอ้โหเขาเล่นกันได้ดีมากครับ มาดูเกมกันต่อครับฝรั่งเศส บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ให้มาที่กริสมัน โรเบิร์ต ชูอามินี่กระโดดข้ามมาที่โรเบิร์ตลาเบียตให้เดมเบเล่เดมเบเล่โอ้โหติดบล็อกอยู่เดมเบเล่ยังได้บอลอยู่ครับเดมเบเล่เข้าขวาเดมเบเล่กดโอ้โห 2-1 ครับอุสมันเดมเบเล่ครับนาทีที่ 50 เท่านั้นครับ เริ่มเกมมา 5 นาทีฝรั่งเศสขึ้นนำอีกครั้งครับจากอุสมันเดมเบเล่ โอ้โหบอลกึกกักกึกกักยึกยักอยู่ตั้งหน้าประตูครับ แตะซ้ายยิงขวาบอล <laughs> เสียบมุมครับดูภาพช้าครับ เนี่ยครับบอลย้อนคืนมาให้แล้วเดมเบเล่กดขวามันมากเลยโอ้โห เสียบก้นตะข่ายไปอย่างสวยงามครับดูครับ ยิงแบบทักษะล้วนๆคล้ายๆกับชูอามินี่ครับในของจริงครับที่ชนะ อังกฤษมา เอามาลาครับเริ่มกันใหม่ครับโมร็อกโก ยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ฟุตบอลโลกครับสำหรับโมร็อกโกครับบอลอยู่ที่มูเนีย ติดอนาเดสที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไม่ให้เพื่อนเอ็มบัปเป้ให้มานะครับโรเบิร์ตกริสมันกริสมันย้อนมาที่กลางชูอามินี่ตักข้ามฟากมาแล้วถึงไม่ถึงติดฮาคิมี่ครับ บูโน่ ยามิก เอลยามิกให้เพื่อนมาที่เอโนยิสลีขวามี ทันหูสไลด์หนอนโอ้มูเนียโอ้เพื่อนให้แรงกันไปครับ มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับป๊อกบ้าครับเข้ามาแทนคนยิงอย่างอุสมันเดมเบเล่ครับ ลูซ่าแล้วก็มาแทนอมาลาครับของโมร็อกโกบ้างครับ ขยับ ทั้งคู่ครับทั้ง ฝรั่งเศสแล้วก็โมร็อกโก อยู่ปาเมโก้ครับ โมร็อกโกจะได้โตอีกหรือเปล่าครับมาที่มูเนียทางขวามี โอเนฮีไม่ให้ที่ฮาคิมี่แล้วก็ <coughs> ติดออบาเมโก้ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ย้อนมาที่ <coughs> ยังได้อยู่ครับ อูปาเมกาโน่ครับขออภัยครับ <coughs> อ่านยาก ราเบียตราเบียตราเบียตมาราเบียตย้อน ไม่เล่งครับเออร์นันเดสขวาให้กับกุนเด้ครับดูดบอลลองสวยยังไม่มีเพื่อนเติมครับพิงอยู่ ย้อนมากลางที่โชอามินี่ ขวามากับป็อกบ้าเบิ้ลสองใกล้ๆกันที่กริสมันได้เดียวเดียวกริสมันย้อนมาแล้วก็ 1-2 ให้กับเอ็มบัปเป้ 3-1 จนได้ครับโอ้โห นี่เกมรุกของฝรั่งเศสที่สุดยอดจริงๆครับแล้วเนี่ยครับคนนี้เขายิงไปแล้วทัวร์นาเมนต์นี้6ประตูครับ เป็นดาวซันโวสูงสุดอยู่ในชั่วโมงนี้ครับ ดูครับบอลจ่ายอู้แล้ว 1-2 ใกล้ๆครับโอ้โห ต้องชมเพื่อนครับใจเย็นมากครับดูครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเอ็มบัปเป้ได้ใส่ด้วยซ้ายครับโอ้โหเซฟก็ไม่อยู่ครับไม่ทันด้วยครับ 3-1 ครับฝรั่งเศสขึ้นนำครับเริ่มจะชัดเจนมากครับเกมนี้ แต่ยังมีเวลาเหลือสำหรับโมร็อกโกครับ อีก25นาทีสุดท้ายครับ เอามาปัด พาบอลมาข้างหน้าให้ที่มูเนียติดเอ็มบัปเป้อีกแล้วครับ โอ้โห เราไปอดโอ้โหแล้วแทงทะลุมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับป็อกบ้าได้เดียวทรนงอีกมาโอ้โห 3-1 เป็น 4-1 ไปแล้วครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับโมร็อกโกครับ โดนเกมรุกของฝรั่งเศสคมกริบครับสวนแต่ละทีนะ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะโอ้โหแล้วมือของโบโน่นั้นช้ำไปหมดแล้วตอนนี้โอ้โห เซ็งครับต้องยอมครับโอ้โหพยายามจะกระตุ้นเพื่อนด้วยครับดูครับแทงทะลุช่องเลยครับแล้วป็อกบาลงมามีความเร็วด้วยครับโอ้โหแรงยังดีอยู่ครับใส่ครับเต็มข้อล้อเต็มแข้งบอลทะแยงที่เข้าข้างตะข่ายครับดูดิครับ 4-1 ครับฝรั่งเศสขึ้นนำโมร็อกโกครับโอ้โหเราได้ดีดขิมด้วยครับโอ้โหป๊อกโอ้ ใน4 ปีที่แล้วเขาก็ยิงครับปั่นโค้งๆให้ฝรั่งเศสชนะโครเอเชีย 4-2 ครับ ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศครับปีนี้จะทำได้ไหม ไม่แน่ใจครับ โรซ่ามาทางซ้ายของโมร็อกโกครับ อันลา ติดกุนเดฟบอลอยู่ที่ป็อกบ้าครับ20 นาทีสุดท้ายครับป็อกบ้าเลี้ยงทำทางมาคนเดียวยังไม่มีใครครับ ดูความบอลชัดเจนครับ56-44ครับกริสมัน ติดซาอิสป็อกบ้า พยายามจะเบียดครับโอ้โห ขออภัยทุกท่านครับภาคผิดภาคถูกกันนะครับเป็นการจำลองแมตช์แล้วก็ภาคสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ไปคิดจริงจังของทั้งแฟนคลับของ โมร็อกโกแล้วก็ฝรั่งเศสครับ บอลอยู่ที่ป็อกบาครับ ชิรู 1-2 กับป็อกบากริสมันทางขวาไปแล้วครับ เยี่ยมมากเลยครับการให้บอลของฝรั่งเศสครับเอ็มบัปเป้ได้เดียวเดียวอีกแล้วโอ้โหแข็งแกร่งไม่ไหวแล้วครั้งนี้ เอาเช็ดอัลฟาติดกริสมันไปบังโอ้โหแล้วไปแย่งมาดื้อๆเลยโอ้โหเป็นบอลทุ่มของฝรั่งเศสเลยครับแล้วก็มีเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับเบนเซม่าครับ เข้ามาแทนอูลิวิเย่ชิรูครับ บัลลองดอร์คนล่าสุดครับของฝรั่งเศสครับ มีรุ่นพี่อย่างซีนาดินซีดานครับ เป็นไอดอลครับบอลอยู่ที่ซาอิส เอนัสลีมูเนียทางซ้ายมีให้สักประตูเดียวขวามาทันไหมทันครับฮาคิมี่เติมแล้วตักได้เทขึ้นมาติดวารานมงออกมาก่อนครับเอ็มบัปเป้มงตั้งให้เพื่อนได้ครับเออร์นาเดส 1-2 กับวาราน วาลานทางขวามีให้กับกุนเด้ กลางก็มีครับกุนเด้ให้สั้นๆที่ชูอามินี่ครับกริสมันโอ้วันนี้ยังไม่มีสกอร์เขาแต่โดดเด่นมากครับในแดนกลางของออตงกริสมัน กริสมันกริสมันไปได้อยู่เบนเซม่าทางซ้ายมีเบนเซม่ายังไม่ให้เบนเซม่าให้ใกล้ๆที่โรเบิร์ตกริสมันต่อส้นมาเบนเซม่าทางซ้ายมีติดบล็อกของโมร็อกโกครับมูเนีย มูเนีย5 นาทีสุดท้ายครับมูเนียพาบอลขึ้นมาณข้างหน้า มูเนียปาดเข้ากลางโอ้ยติดวาลานนี่ครับ เบนเซม่าทางขวามียกเข้ามาจ็อกไปที่กุนเด้ กุนเด้หาเพื่อนอยู่ เบนเซม่าตอกไม่ล้ำหน้านะครับปอกบาปอกบามีโอกาสมีเวลามีเวลามีโอกาสพยายามเบียดเบียดเอาสเต็ปนะครับโอ้โหนี่สเต็ปเท้าดีมากเลยครับปอกบา2 นาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บแค่นั้นครับ บอลอยู่ที่มูเนียครับ โมร็อกโกจะได้สักหนึ่งประตูหรือเปล่าครับ ถือว่ามาไกลสุดๆแล้วครับสำหรับในนามทีมชาติครับ แล้วก็จบเกมครับฝรั่งเศสเอาชนะโมร็อกโกไปได้ครับ4 ประตูต่อ 1ครับ ฟุตบอลโลกรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ 2022 ที่กาตาร์ในแมตช์จำลองเท่านั้นครับ เกมจะจริงในค่ำคืนวันที่ 14 ครับ เช้าตรู่วันที่ 15 ในเวลาบ้านไทยครับ เชิญไปติดตามรับชมที่ช่อง 31 นะครับ ช่องวันฟรีทีวีแล้วก็ทูสปอร์ต2ครับสำหรับวันนี้พากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านแล้วก็แฟนคลับของฝรั่งเศสทั้งโมร็อกโกด้วยนะครับ เป็นแบบจำลองเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ